ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 150,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำเพื่อคนที่คุณรักนะครับ กับฝากประจำ KKP e-FIXED นะครับ จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรฝาก 150,000 บาท ดอกเบี้ย 2.2% จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จุดเด่นของ KKP e-FIXED นะครับ ออมเงินก้อนเพื่อคนที่คุณรักนะครับ 1 บัญชีสามารถเลือกได้หลายระยะเวลาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน และ 13 เดือนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องฝากต่อเนื่องทุกเดือนนะ เริ่มฝากเพียง 5,000 บาท รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอน อยู่ที่ไหนก็สามารถเปิดบัญชีได้ง่ายๆนะครับ ด้วยตัวเองผ่านแอป KKP Mobile นะครับ เดี๋ยวมีวิธีการเปิดบัญชีให้ด้วย รับดอกเบี้ยเพิ่มสูงสุดนะครับ 1.8% ต่อปีเมื่อเปิดบัญชี KKP Savvy นะครับ เพื่อเป็นบัญชีรับดอกเบี้ยของ KKP e-FIXED นี่นะครับเป็นแคมเปญอ่ะเรามาไล่กันนะครับ ประเภทเงินฝากมันมีแบ่งให้มีให้เลือกนะครับ 4 ระยะเวลา 1 ฝากประจำ 3 เดือนนะครับ วงเงินฝากไม่จำกัดวงเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ย 1.55% ต่อปี เงินฝากประจำ 6 เดือน ไม่จำกัดวงเงิน อัตราดอกเบี้ย 1.7% ต่อปี เงินฝากประจำ 12 เดือนนะครับ ไม่จำกัดวงเงิน อัตราดอกเบี้ย 2% เงินฝากประจำพิเศษ 13 เดือน วงเงินสูงสุดไม่เกิน 200 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 2.2% ต่อปีนะครับ เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์แคมเปญเงินฝากประจำพิเศษนะครับ 13 เดือน KKP e-FIXED นะครับ 1 เงื่อนไขผลิตภัณฑ์ ให้บริการเฉพาะประเภทลูกค้านะครับ วงเล็บ 1 บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารกำหนดไว้ 2 ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลเดียวเป็นเจ้าของนะครับ และผู้ฝาก 1 รายเปิดได้ 1 บัญชีโดยไม่จำกัดรายการฝาก 3 ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตนเองผ่าน KKP Mobile Application ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ โดยทำการพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่านบริการ NDID นะครับ หรือสามารถพิสูจน์และยืนยันตัวตนได้ที่ตู้ AIS Smart นะครับ โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดจุดบริการได้นะครับทางเว็บไซต์ 4 ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคาร เพื่อเป็นการรับอัตราดอกเบี้ย โดยชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ KKP e-FIXED นะครับ Deposit นะครับ 5. จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ 5,000 บาทเท่านั้น ฝากครั้งต่อไปฝากจำนวนไม่น้อยกว่า 5,000 บาทต่อรายการ 6. จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 7. กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดผู้ฝากจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดฝากแต่ละรายการ โดยระยะเวลาการฝากไม่ถึง 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาฝากที่เลือกไว้ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันที่ฝาก 8. เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากสำหรับระยะเวลาการฝากปกติธนาคารจะทำการฝากต่อให้อัตโนมัติตามประเภทและระยะเวลาการฝากเดิมซึ่งผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำที่ธนาคารกำหนดณขณะนั้น สำหรับระยะเวลาพิเศษธนาคารจะทำการฝากต่ออัตโนมัติในระยะเวลาการฝาก 12 เดือนโดยได้รับดอกเบี้ยในอัตราปกติที่ธนาคารประกาศณขณะนั้นธนาคารคำนวณและหักภาษีเงินได้หักภาษีณให้จ่ายนะครับของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเท่านั้นนะครับคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ13 เดือนเงินต้น 150,000 บาทดอกเบี้ย 2.2% จำนวนวัน 396 วันดอกเบี้ยให้รับ 3,580 บาท 27 สตางค์นั่นเอง อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 3,580 บาท 27 สตางค์หัก 15% หัก 537 บาท 4 สตางค์เหลือ 3,043 บาท 23 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยหนีไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 150,000 บาทบวกดอกเบี้ย 3,043 บาท 23 สตางค์นะครับเท่ากับ 153,043 บาท 23 สตางค์รับไปเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเราจะมาพาไปคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในทุกๆวัน ทุกแคมเปญนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม